โอ้ วาสนากรรณิกา
ใส่กัน งามคือเก่า
มีเสด็จให้พี่น้องได้มั้งครับ นี่แหละ งัดแล้วก็ปาดงัดแล้วก็ปาดพี่น้อง งามครับเลยแดงจึ้งครึ่ง
นี่แหละถ้าเป็นกระถิ่นเพชรจะเสียพี่น้อง
เนียน
หนึ่งอะไรเนี่ย
มามาไล่กิน ดอกอุ้ยคู่นี้ไหม
สวยงามคูดูโอ
นี่
เอาดูโอก่อน เก็บเลย อู้เดี๋ยวงามเลย
ครับ
หลุมเป็นไง
อืม บางไง เป็นไง
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ มาค่ะมื้อนี้พาพี่น้องเขาโขกเขาปลาคือเก่าค่ะมา
ครับสวัสดีครับ
ประมาณตามอยู่ตามส้มกันเลยค่ะ
เมียนเอออุ้ยไม่ เห็ด
ดอกแรกแหกมันค่ะ
ผึ่งขาไล่ครับ
เห็ดพึ่งขาลาย
ดอกแหลกแหงมัน เห็ดผึ่งข้ามครับ แกงหมูว่านเสียบเสียบครับ
เสียค่ะ
อุ้ย ไม่หยังที่เด็ดไม่หยัง
น้ำนี่น้องแดงเลยนะ
เฮ้ย ปาด
สิ่งที่ตามหาเลยนี่
โอ้ยเห็ดผึ่งหวานครับ
เห็ดของเขา
ผึ่งหวานหัวหยอง
ข้าวหัวหยองและเฮาเอ่ย
เนียนอุ้ยที่เด็ด
เป็นขาดิ
โอ้ยงามครับ
อืม
โอ้
เฮ้ย
ย
เออเอากล่องเธอคือมัวมัว
นี่ ไม่รู้
ไปค่ะพี่น้อง
เอาเสร็จกล่องก่อน
กล่อง เออ นี่มันแดดหัวกะโหลก จับเลยเลยเนาะโอ้ย
โอ้ยงาม เอาเลย เดี๋ยวเพิ่นสิว่าลีลา
สุดยอดเลยค่ะ เก็บเพชรหนานี่ค่ะพี่น้องผู้ใดบ่สะอ่อน
โอ้ งามแฮง
นี่
มีหมูบ่เนาะ
โอ้ย งามโพดงามโพ
เอา เฮาก็ลอง
อันมาละอยู่งิกอยู่
เมียนเฮาก็มาสำรวจป่าอีกครับพี่น้อง
หวานหวานแกงกิน
เมียนอุ้ย
แซ่บ
หวานแห้ง เสียบ ได้กินแกงเห็ด หน้าแล้ง โอ้หวานแห้ง
เป็นหมูคือหมูว่า
เนาะเมื่อวานนี่อุ้ยหมูใหญ่อีหลีครับ แล้วพอแล้วพอหมูเพิ่นแล้วนี่ดิ
อืม
นี่ครับอุ้ย
โอ้ยงามครับพี่ดอก อืม สวยงาม เก็บแล้วนะ
เก็บเลย
เก็บแค่นี้
อ๋อมีดอกนึงครับ
สองดอกเลย
สองดอกครับ ถือว่าอุ้ยสีได้ดอกนึง
ตอนนั้นมากกับสองดอก
หัวมาเต็ด
เบื้องขา
เออ
งามหวานหวานจ่วยๆค่ะพี่น้อง ตัวนี้แซ่บอีหลี มาเห็ดก้อย
มา เฮ็ดพุ่งเขาเอื่นมาเฮ็ดหยัง
เห็ดก้อย จะเฮ็ดผู้หมูจะเฮ็ดดังแหบ่บ่จัก
เงินสิออกติดขมเนาะ
ก็เออเขาเอาไปก่อยเขาว่าแซ่บ
ก่อยเข้าว่าแซ่บ
ต้นก้อนสอบกิน
เนียน
เห็ดผึ่งดังแหบ่นี่
แต่เฮาก็บ่ทันเคยลองดอก
เอิ้นเห็ดผึ่งเอียงอย่างหนึ่ง
อย่างนี้ต้องจัดต้องลองลองให้หมดสุอย่างครับพี่น้อง
ก็ได้พี่
ไผ
มันก็แซ่บเบิดนั่นล่ะค่ะแม่นให้เฮ็ดกิน
ไผ
บ่ต้องมาไก่ดอกไปกิน
ไผ
เออ
อยากสิเป็นผึ้งหวานครับ
อันนี้หวาน พึ่งข้าวค่ะอันนี้
แมนมาดอกเดียวได้ไง
ลักษณะ โอ้ยงาม ปุ่นดอกนึง โอ้ย
สวยข้ามใหญ่อีกแล้วครับเอ้ยดอก
ดอกกระดอกว่าบ่ง่ายอีกแล้วว่ะนี่
เอ้ยใหญ่สะพามือเลยพี่น้อง
อืม
อุ้ย
ต้องเอาเอาแค่นี้
เอาเออ
อืม เตียงคืนคืนเคลียร์ลมปังงาง
ดอกเดียว ก็เสียวได้
เด่นเขาแล้ว
เมียน
เขาเอาไปเออค่ะ
อุ้ยดอกงามผมเนาะ
ยังเลือกค่ะ
อุ้ย งามคักเลย
โอ้ขาใหญ่
อุ้ยสองนะ ปาด
เออ
อุ้ย
โอ้ เจ็บนะ อืมมาพี่น้องอุ้ย
อู้
มา
แดงจึงครึ่ง
นี่แหละเจ้าก็ได้กระจิ้มเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง
แมน
ห่วงอายะ
มามาไล่กินจนอิ่มจนยืงหมดละ
ยืงมามามื้อนี้
<laughs> น้ำดาเขาก็ได้งัดคือกันแหละ
แม่น ไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วาสนา กรรณิกา
ชาแนล งามคือเก่า
<laughs> อืม อืม มีสุเฮ็ดให้พี่น้องได้เมืองครับ โอ้ยเป็นยังว่าข้างหลังข้างหลัง นั่นเป็นจังไดล่ะบัดนี้เฮ้ย
เตียงหัวลุน บ่เป็นหยังดอกบ่เสียหายเฮ็ดบ่ทันไถเฒ่า
โมโหข้างหลังติ
ล้างได้อยู่
อืม
อือ
มา พี่พี่พี่
เอานี่ก่อนนี่
เฮ้ยไหน อู้ มา
แค่นี้ก่อน โอเค ว่าจะได้จะไก่เฮ็ดไปหุยหุยหุย
บ่ว่าจะเสียวดอกนั่นก่อน
บ่
สั่นดอกว่า
อุ้ยเดี๋ยวเปิดก่อน
เปิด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 
อืมสวยงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมา
เอากันนี่เลยได้เลยนี่ นี่แหละ งัดแล้วก็ปาดงัดแล้วก็ปาดพี่น้อง มา
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหลายอยู่ตัวนี่ต้องเปิดครับพี่น้อง
โอ้ยไปแม่นะบ่เปิดบ่เห็นดอก
เมียน มานี่ เฮ้ย อืม อันนี้ นี่บ่ มาเฮ้ย
ย่างเหยียบมาหมัวเด้อ
บ่หูแล้ว
เด็กเขี่ย
ใบใหม่หนาโพด
เขี่ยได้
เอา เอาต้องเปิดต้องเคลียร์ต้องหาครับ
มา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 
ใบใหม่หนาแห้งครับ
โอ้ยดอกอีพออีแม่
โอ้ย ปาดโอ้โห
เอาไม้เขี่ยกับย่านแตก
มึงมึงมึง
บอลเขี่ยหล่มไปละดอกหนึ่ง
โอ้ย
เพิ่งเลิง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 
เมื่อวานเขากินแกงเห็ดผึ่งมื้อนี้ครับที่กินแกงเห็ดแดง อียะนี่
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
สูงงามๆมาพี่ ดูสิ
อย่าอย่าเหยียบ
โอ้ดอกอุ้ยคู่นี่ไหม
สวยงามคูดูโอ
นี่
อุ้ยนี่ เอาดูโอก่อน เต็บ
นะ
เก็บเลย อู้แดงงามเนาะ
ครับ
<laughs> นี่
อ่ะ
โอ้โมเมนเหยียบเอาจุ่มนี่เฮ้ยเขาเก็บละเก็บแล้วดอก
เก็บแล้วอุ้ย
น้องข่าวไปที่ก่อน
นี่ อืม
เออ
โอ้ย เอาออกแห้งแล้ว
เห็นไหม
เออเออเออ นี่เด้อข้างหลังเด้องามๆ โอ้ย
มามามา
จุ่มเลยมีแต่จุ่มเลย
อืมงามค่ะ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยเปลี่ยนทอง
มาพี่ นี่นี่
โอ้ยนี่อันหนึ่งก็ได้เหยียบว่ะ
โมโหเขามาเก็บก่อนเขาเหยียบแหละ นี่
เป็นสัตว์เป็นเสือเป็นสัตว์เป็นเสือ
เป็นเชิงเลยเป็นสัน
พูดพูด เป็นสัตว์เป็นเปิ้ง
เออ โอ้
พูดผิดพูดใหม่ได้บ้าล่ะ
บอมันพูดไปแล้ว เอาขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง จะมันไม่ขวางเนาะ อืม อืม โอ้ย งามค่ะ โอ้ย ให้ จุ่มค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ
อืม
เธอเก็บเห็ดตีลังกาเป็นไฟบ่อย่างเจ้าไปจะสิ
อืม
เห็นไหม
หึ ไหน
บ่ หัวสั่นเลยนี่
เฮ้ยสุน
ครบเลือดเลยได้นี่
มาพี่
ตัด
ผู้ใดเตะมึง
ไปเบิ่งไก่เด้อ
เตะมาข่างไว้พี่ก็มี
โอ้ย
นี่ โอ้ย
ตีเฮ็ดค้างไว้ว่าติ
อืมจักไผ่ รายงานตัวด่วน นี่แหละครับใบใหม่มันหนาเขาต้องเกียร์เกียร์บางเทือกอะ ออกหดดอกเหลือแต่ขา นั่น นั่นดิอุ้ยดอก
มา
งามๆเลย ดอกจุ่มแค่เนี้ยอยู่ดอกบอกได้ นี่ดิ ดอกจุ่มแค่เนี้ยบ่ค่อยขาดบ่ค่อยหลุด อันบ้านนี่เหลือแต่ขาแถะดอกปิ้ว
อืม อืม เฮ้ยอยู่ใต้ใบไม้ก็บ่เห็นจังซี่นะ
เกียร์หล่มเลย
อืม
โอ้ย
เฮ็ดหลังแหล่หลังอ่อนค่ะพี่น้อง
หลังอ่อนหลังอ่อนครับว่า เงียนบ่
โอ้ย
นี่ของเสียบอีกครับนี่ เอิดกึดกึดกึดกอดกอดกอด
อือนี่นี่
ไอ้อุ้ย นี่ ป๊าดงามเนาะ
อืมแข็งดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตระกูลเหมือนเห็ดหลังแหล่
หมาแล้วครับหมาแล้ว แมน
เออ
ที่ที่ที่ โอ้ยเปิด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 ค่อยๆเปิดค่อยๆเดี๋ยวจิแตก โอ้ย อุ้ยเอากระตาออกที่ละพัดไปทับหิน
โอ้ยอยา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 เฮียมา
ออกในตีละบ่มีทางเขาคนเก็บกันยังกระตากระตาข้างหลังเบบ โอ้ย
โอ้ยก็มันอยู่ในหลุมเนาะ
นางขวางไว้เมิดเลย
เรื่องของเรื่อง
เอาเปิดออกมามีบ่ โอ
โอ้ย้
ย
เรื่องของเรื่องนั่น
โอ้ย
มัน
มันเป็นจะไดขวางไว้เมิดเนาะ
ก็มันอยู่ในหลุม
เต็มเมเล่เลยบ่โอ
เอ อ้
ยดอก
โอ้ตัวนี้แตกครับ
อุ้ยเอาได้คือเก่า กินได้เหมือนเดิม เต็มตาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดแดงกัน
เห็ดแดงก็ได้เห็ดหวานก็ได้เดี๋ยวงัดเลย
ออกเป็นหมู่
เอาพุ่นข้างบนพุ่น
เห็นแล้ว อืม
เอาบ่ เห็นยัง
แต่แม่จะมา
นะ ไผ
ต้นเกลือปีนทอง ไปเอาตู้มันไปแล้วเขาลบมาเกียร์ของข่อยสิเนาะ
โอ้ มาหาที่นี่วัดแต่พ่อไว้
ฮะนั่นหัวใหญ่เหยียบเด้
บ่
เออข้างหลังเขาพระท่านได้หาไป ก็ได้มองนี้จุ่มใหญ่ดิ
นะ
เออ เล่นได้จังเลย
เอาเคลียร์ไปเคลียร์ไป ไอ้เกาะ
หวาน
ไผ อุ้ย จักดอก
ดอกหนึ่ง
อุ้ยเห็ดผึ่งหวาน
ตรงเหลือง
อุ้ยผีแดงน้ำแดงแดงข้างหน้าแดงข้างหน้า
นะ
เงี้ย นี่ อุ้ยแดงข้างหน้าคือเหลือซ้ำนี่
มันกิน
<laughs> บ่
มันกิน นะ หวานตัวนี้ โอ้ดอกบักงู
ดอกหนาๆเลยอุ้ย
โอ้ ย
อุ้ยดอกจ้ะ
เดี๋ยวได้ มาพี่
สะอ่อนคักหลายไห้ ไห้
ไปกับไข่ขาอยู่
ไห้
ย่านเหยียบบ่แม่นหยังดอก
โอ้ โอ้อุ้ยสองพุ่นเลยอุ้ย
โอ้ยสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน
ไม่เล่นดังมัน
งามเนาะ
เมียน เฮ็ดนาเลี้ยงนี่งามงามเลย
อืม
งานอยู่ได้ดอกไม้แบบนี้ งามเนาะ
มาเก็บเอาเลยเลยเคลียร์
มาหลายคนเด้อครับมื้อนี้มาหลายคน เดี๋ยวสิพา
มาซ้ำเก่าละโอ้บ่ซ้ำเก่า
พี่น้องบ่หลายกว่าเก่า
หลายกว่าเก่า
มึงเฮ้ยต้องเคลียร์จังซี่พี่น้องสีเกตครับ
พี่น้องซี่จะเกตมาเก็บเห็ดนำ
เป็นจะได้น้อ
หมานอยู่จ้าหมานอยู่
มาเก็บเพื่อมาเคลียร์มื้อนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มามาเคลียร์ค่ะมาเคลียร์ มาเปิด มันนี่เปิดหามันนี่
ไป มื้อนี้เฮามาหาเห็ด ก่อแดง
ก่อแดงจ้าหมานหมาน
โอ้ยมึงปุ่นแดงคือคือคืออยู่ทางปุ่น
เขาจะเหยียบด้วยเขา
วิชาโตเบ้าเด้อ
ได้พ่อ เรียบร้อยเด้อ
เดี๋ยวไปมุนมุนมือ
อีกแล้วครับ
อืม
ดอกสวยๆเมียนมองเคยได้แต่ว่าสิหลายบ่เนาะ
หมู่หนึ่งที่ตามหา อืม
บ่ทันมีห้อยคนเลย
โอ้
ไป มานี่ครับ
แดงจึงครึ่ง สองดอก
โอ้สองดอกครับ
มาเห็นมาพี่ หลุมแปงแงง
อืม บางงาง เปิดเป็นไง
เที่ยวปีนทองปีนใส่ปีนพัง โอ้ยเขาตัดขาไว้เมื่อเขาเหยียบตุ๊กแกเลย
นั่นเห็นบ่
โอ้บ่แมน
ฮะ
บ่แมนผู้ใดเหยียบอ่ะ
เอ้ย
อุ้ยบัดแต่สิบ่พอพี่น้อง
โอ้ยแมน
ไปหาหมองเคยออก
สิไปเฮือนแล้ว
ก็บ่เห็นมาอีกแล้วบัดนี้เป็นหมู่เลยจ้า
มาอีกแล้ว เป็นหมูเลย
ไปพูด
มา
หล่นตาคือเก่า
นี่โอ้ยเหยียบยังวะ
เจ้านั่นล่ะ
พูด
นั่นนั่น
เอา เคลียร์เคลียร์หลายบ่ พอได้เก็บพอได้เก็บ เอาพี่
โอ้ยนี่แม่เนาะ
อืมดอกบักใหญ่
เหยียบจนแตกแป้เลียดแตด ว่าข้อว่าย่างแข็งดี อันนี้มาคู
พี่สองนึง สิหลายบ่เอาเลย
พี่พี่
เออสุดแล้ว
แต่สิเห็นตีนก็บ้างข่อยพี่เนาะ
เห็น เฮ้ย โอ้นี่ ไป หาหาหา พูดพูด
ไปยับไป
เฮ้ย